บาทที่รับซื้อคือ2529พ.ศ.เดียวเท่านั้นนะคะพ.ศ.อื่นไม่รับเลย ถามกันมาเยอะมากรับพ.ศ.ไหนราคาเท่าไหร่ไม่รับเลยนะคะ รับ29พ.ศ.เดียวนี่ค่ะ2529 2529แล้วก็มีแยกนะคะอันนี้คือ2529ช่อฟ้ายาว เหรียญนี้รับซื้อ400บาท นี่เลย รับซื้อเหรียญละ400บาท1บาทขายได้400บาทเลยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะเหรียญ1บาทนะคะ1บาทนี้อันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยคือเหรียญ1บาทตะตังทอนหมุนเวียนเหรียญปกติเหรียญทุกวันนี้ค่ะเหรียญที่ยังใช้อยู่ปัจจุบันเลยนะคะเหรียญนี้ค่ะเหรียญปัจจุบันเลยที่ใช้กันอยู่ เพียงแต่ดูพศ2529เห็นไหมคะ2529นะคะดูเนี่ยค่ะตรงพศผลิตเนี่ยตรงใต้คำว่าประเทศไทยนะคะมันจะมีพศผลิตบอกอยู่ บนเหนือเลขไทยบาทเนี่ย มีพศผลิตอยู่2529ค่ะ รับซื้อราคา เหรียญนี้นะคะเนี่ยในสภาพเนี้ยเหรียญในมือป้านาทั้ง3-4เหรียญเนี่ย เหรียญละ400บาท อันนี้คือ4บาท4บาท4 4 4 16โอ้4บาทขายได้ 1,600นะคะสี่เหรียญนี้หมายถึงสี่เหรียญนี้นะคะ สี่เหรียญนี้คือ1บาท2529ช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละ400บาทช่อฟ้ายาวดูตรงนี้ เนี่ยค่ะตรงหลังคาโบสถ์ที่ยื่นมาช่อฟ้าทุกคนจะรู้จักเนาะแต่นึกไม่ออกว่าเขาอยู่ตรงไหนบางคนอาจจะเรียกไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยเนี่ยค่ะ อยู่ตรงหลังคาโบสถ์อยู่ตรงนี้เขายื่นมาอันนี้ช่อฟ้ายาวเราจะเห็นชัดเจนเนี่ยค่ะช่อฟ้ายาวนะคะเห็นชัดค่ะ ไม่ต้องส่องก็เห็นดูด้วยตาเปล่าก็เห็นนะคะอันนี้ช่อฟ้ายาว1บาทช่อฟ้ายาวรับซื้อเหรียญละ400บาท แล้วมาดูต่ออีก เหรียญหนึ่ง อันนี้ค่ะ1บาทเช่นกัน1บาท2529เหมือนกันเขาจะมี2บล็อกเพราะเดี๋ยว ท่านจะส่งมาขายแล้วจะบอกว่าป้านาบอกว่ารับซื้อ400จะทำไมมาขายจริงๆแล้วให้100เพราะตรงนี้เลยนะคะ29เหมือนกันเลยเนี่ยค่ะ1บาท2529เหมือนกันทุกสิ่งอย่าง ถ้าใครไม่ได้สังเกตก็จะคิดว่าเป็นเหรียญคือ เหมือนกันหมดต่างกันตรงนี้นะคะจะชี้ให้ดู เนี่ยค่ะตรงช่อฟ้าเนี่ยแหละค่ะที่บอกว่าช่อฟ้าสั้นยาวนะคะเนี่ยค่ะ ช่อฟ้า ตรงนี้เรียกว่าช่อฟ้าสั้น1บาทช่อฟ้าสั้นค่ะเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะช่อฟ้า1บาท2529ช่อฟ้าสั้น เหรียญละนะคะเหรียญละ100บาทค่ะ เหรียญละ100บาท เหรียญ1 บาทรับแค่2 พ.ศ.นี้เท่านั้นค่ะ1 บาท2529 พ.ศ.เดียวเท่านั้นพ.ศ.อื่นๆนะคะไม่รับเลยนะคะรับพ.ศ.เดียวเท่านั้น2529เพราะถามกันมาเยอะมากเลยพ.ศ.โน้นรับไหมพ.ศ.นี้รับไหมคือถามกันมาเยอะมากค่ะป้านาก็พยายามทำคลิปบอกตลอดเลยนะคะว่า1 บาทรับ2529ปีเดียวเท่านั้นคือป้านาไม่อยากให้ท่านเสียเวลานะคะท่าน จะได้คือชัดเจนไปเลยว่าฉันรับพ.ศ.นี้นะป้านารับพ.ศ.นี้นะท่านจะได้ไม่ต้องมามีความหวังบางคนเขาเก็บเหรียญไว้เยอะมากแล้วเขาก็ไปคัดหาพ.ศ.เพื่อที่จะมาขาย นะคะป้านาก็จึงต้องทำคลิปชี้แจงเพื่อที่จะท่านได้ไม่ต้องมามีความหวังแล้วก็มาผิดหวังนะคะแล้วก็ไม่ต้องมาเสียเวลาค่ะป้านาก็พยายามเนี่ยค่ะบอกชัดเจนที่สุด บอกจนหลายคนบอกว่าไม่รับแล้วบอกทำไม <laughs> เหรียญที่ไม่รับป้านาก็มาทำคลิปบอกนะคะเขาบอกไม่รับแล้วมาบอกทำไมก็เพราะว่าหลายคนเขาถามมาเยอะไงคะว่ารับไหมป้านาจึงต้องทำคลิปชี้แจงบอกตลอดเลยว่าเหรียญนี้รับนะเหรียญนั้นรับนะไม่รับนะอะไรเงี้ยค่ะนะคะเน้นย้ำ1 บาท2529ช่อฟ้ายาว400 บาท1 บาท2529ช่อฟ้าสั้น100 บาทค่ะชัดเจนนะคะดูตรงนี้ค่ะช่อฟ้านะคะ อย่าสับสนนะปีอื่นไม่รับนะคะรับ2529ปีเดียวเท่านั้นนะคะช่อฟ้ายาว400ช่อฟ้าสั้น100ชัดเจนนะคะอย่าเข้าใจผิดนะคะทุกคน ค่ะ นะคะแล้วก็มาเน้นย้ำพศอื่นๆเหรียญอื่นๆกัน เหรียญ1 บาทรับปี2529ปีเดียวเท่านั้นช่อฟ้ายาว ช่อฟ้ายาว400ช่อฟ้าสั้น100 5 บาทรับปีเดียวเท่านั้นรับ2 ปีนะคะ5 บาท2540เหรียญนี้ 2,000 เหรียญนี้ 3,000 2546 200แล้วก็10 บาท10 บาท2531เนี่ยเหรียญสวยแบบนี้ได้800สวยน้อยหน่อยได้700สวย ต่ำลงมาก็ได้600นะคะตามนี้ค่ะ รับแค่นี้นะคะ ตามที่ระบุ